รุ่งอนันต์วงศ์ไทย
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยชอบร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้านะเจอกับใครวันนี้
เจอกับเพชรสุดใจครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่
ไม่เคยไปก็เมื่อเช้ามาไปไงขาดไปจุดนิดนึงอ่าลูกพี่บอกเลยนะขาดไปเยอะเนี่ยเพราะล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ล่าสุดชกร้อยสิบห้าครับ
วันนี้ก็ร้อยสิบห้านะเวทนี้โอเคไหมคุมไหม สักสามสี่โล ซ้อมอยู่สองสมัยนะ กี่วันซ้อมมาเบ็ดเสร็จ
ก็มาเป็นเดือน
เป็นเดือนนะเราเป็นมวยประเภท
เขา
มวยเข่าคู่ต่อสู้ล่ะ
ฝีมือ
ฝีมือนะเราน่าจะอยู่ยาวกว่าเขานะเราเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ชกมวยมาทั้งหมดกี่ไฟต์ละ
ก็ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่านะสามไฟต์หลังเป็นไงชนะกี่ที
ชนะชนะสองเวน
ชนะสองไปหนึ่งนะแต่ล่าสุดไม่ใช่เวทนี้
ล่าสุดเวนนี้
เวทนี้นะสบายๆเอาเป็นคนจากจังหวัด
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานีเอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยกูซี่กับ
ก็ฝากพี่ๆน้องๆเชียร์ด้วยผม
เต็มที่โอเคขอให้โชคดีน้องชาย
เพชรสุดใจตัวแย้มสวนครับ
วันนี้คู่ที่สี่วันนี้เจอใครครับ
ครับผม เจอ รุ่งอนุวัฒน์ครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
เมื่อเช้าเหยียบเราชั่งเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
พอดีเลยเราซ้อมอยู่ที่
ทอแย้มสวน
กี่วันซ้อมมา
ซ้อมมาห้าวันยี่สิบวันครับ
เราเป็นมวยประเภทยังไง
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้ล่ะ
มวยเข่า
เข่าใช่ไหมเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบสี่ครับ ยี่สิบครับผม
ชกมวยมารวมกี่ไฟต์ได้
ก็ ห้าสิบไฟต์แหละ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะครับ
ที่ไหนที่ด้านเมืองหรือที่ไหน
ราชดำเนินครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
วันนี้ร้อย
ห้า
หล่นลงมาหน่อยนะแล้วก่อนหน้าสองไฟต์เป็นไงผลงาน
ครับ ก็ชนะมาต้องสองสามไฟต์รวดื
ถ อว่าร่างกายฟอร์มสดนะอ่ะเราเป็นคนลูกหลานจากจังหวัด
ครับ สงขลาครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยสงขลาครับ
ฝากชาวสงขลาเป็นกำลังใจผมด้วยผมจะทำสุดฝีมือครับ
โอเคพร้อม